และในวันนี้นะครับ เรามาพร้อมกับ BMW สามสามศูนย์ Li นะครับ BMW สามสามศูนย์ Li มาพร้อมกับรหัสตัวถัง จี ยี่สิบแปด นะครับ เป็นตัวที่ต่อยอดมาจากพื้นฐานกับ Body จี ยี่สิบ หรือ ซีรีส์ สาม ปกตินั่นเอง ที่ฐานล้อมีขนาดยาวขึ้นถึง สิบเอ็ด เซนติเมตร และภายในห้องโดยสารสำหรับ Legroom มีความยาวขึ้นถึง สี่ เซนติเมตรเลย นั่นหมายถึงว่าทำให้สำหรับ BMW ซีรีส์ สาม คันนี้ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนั่งได้อย่างง่ายดายสบายเหยียดแข้งเหยียดขาได้ชีวิตลงตัวง่ายๆกับซีรีส์ สาม และในสำหรับ BMW Series สาม สามสามศูนย์ Li นี้ยังมาพร้อมกับระบบ Comfort Access เพียงแค่เรามีกุญแจอยู่ใกล้ๆตัวรถ เราเดินเข้ามาใกล้ตัวรถ รถจะปลดล็อกให้เองทันที หรือเราสามารถ มือสอดเข้าไปแบบนี้ ตัวรถจะปลดล็อกให้ แบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะแนะนำระบบช่วยจอดเองอัตโนมัติให้ดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อเราขับรถเข้ามาในห้างสรรพสินค้าเพื่อจะการ เพื่อที่จะต้องการหาที่จอดรถนะครับ ให้เรากดปุ่ม พี ดี ซี บริเวณนี้นะครับ หน้าจอจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกตรงคำว่าระบบช่วยจอดนะครับ แล้วเราก็เพียงแค่ขับรถ หาช่องจอดนะครับ ตัวรถเขาจะสแกนหาช่องจอดให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเขาเจอ เขาจะมีการแจ้งเตือนครับ แบบอย่างนี้ นะครับ เพียงแค่เรากดยืนยันครับ รถจะ เข้าเกียร์ถอยหลังให้เองอัตโนมัติ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวให้นะครับ แค่นี้ครับ เรา ปล่อยมือจากพวงมาลัยได้เลยครับ และในระหว่างถอยจอดนะครับ จริงๆเราสามารถปล่อยขาออกจากแป้นเบรกได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรก รถจะเบรกให้เองอัตโนมัติด้วยนะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยครับ เราเอาขามาแตะไว้ที่บริเวณแป้นเบรก ไว้ดีกว่านะครับ เผื่อเกิดอุบัติเหตุจริงๆ เรายังได้เบรกได้ทันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กำลังจะค่อยๆถอยจอดให้นะครับ แบบนี้ครับ ถ้าชิดข้างใดข้างหนึ่งมากจนเกินไป หรือยังไม่ตรงกลางกึ่งกลางบริเวณช่องจอดนะครับ ตัวรถเขาจะตั้งลำให้ใหม่นะครับ เสร็จแล้วเขาจะถอยหลังกลับไปเหมือนเดิมนะครับ โอเค แบบนี้ครับ เมื่อจอดเสร็จเรียบร้อย ตัวรถนะครับ เขาจะเข้าเกียร์ P ให้เองอัตโนมัติแบบนี้เลย พร้อมกับดึงเบรกมือให้เองอัตโนมัติแบบนี้ด้วยนะครับ โดยที่เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช้งานง่ายไหมครับ ลองทำกันดูนะครับ แต่เน้นย้ำครับ อย่างที่ผมบอกควรเอาขาไว้ที่แป้นเบรกตลอดเวลา เผื่อเกิดอุบัติเหตุเราได้เบรกได้ทัน สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะ test drive ใน BMW สามสามศูนย์ Li คันนี้ สามารถทักมาทาง Inbox Fanpage ที่ BMW Platino Motor ได้ หรือจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ สาม สี่ สอง เจ็ด ห้า สาม สอง สี่ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ